สวัสดีเพื่อนๆนะผมที่อยู่ในคลิปนะครับในส่วนของซิมเน็ตนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่หาซิมอินเทอร์เน็ตที่สามารถใส่มือถือรุ่นเก่า สี่จี หรือว่ามือถือรุ่นใหม่นะครับที่เป็น ห้าจี นะครับย้ำอีกครั้งใส่มือถือ ห้าจี ขึ้น ห้าจี เลยครับไม่ต้องตั้งค่านะใส่มือถือ สี่จี ขึ้น สี่จี นั่นเองครับวิ่งทั้ง สี่จี และ ห้าจี แต่ข้อดีของ ห้าจี คือช่องสัญญาณลื่นไหลกว่า สี่จี นั่นเองเร็วเสถียรกว่าและแรงกว่านะครับใครที่ใช้งานในส่วนของ iOS นะครับ iPhone สิบสอง ขึ้นไปรองรับ ห้าจี เปิด ห้าจี ขึ้น ห้าจี เลยนั่นเองครับในส่วนของ Android แล้วแต่รุ่นนะครับที่รองรับ ห้าจี เราก็ไปเปิด ห้าจี ขึ้น ห้าจี ไม่ต้องตั้งค่าแม้แต่นิดเดียวนั่นเองครับผมลื่นไหลเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนาน หนึ่ง ปีเต็มจ่ายเงินครั้งเดียวครับในส่วนของซิม TrueMove S ตัวนี้รองรับทั้ง สี่จี และ ห้าจี มี สอง ความเร็วให้เลือกนั่นเองครับในส่วนของซิมเทพครับผมโปรที่หนึ่งคือความเร็ว หก เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนาน หนึ่ง ปีจ่ายเงินรอบเดียวครั้งเดียวจบครับเพื่อนๆสามารถซื้อไปทักร้านค้าลงทะเบียนฟรี หรือว่าไปที่ศูนย์ลงทะเบียนฟรีแล้วแต่หรือว่าลงทะเบียนเองผ่านแอป True iService ลงทะเบียนฟรีได้เลยจากนั้นครับสามร้อยหกสิบห้าวันเต็มครับไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทอีกเลยนะครับผมในส่วนของโปรที่สองครับซิมเทพทอเป็นซิมที่ขายดีที่สุดครับเร็วแรงครับผมซิมเทพทอเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนานหนึ่งปีเต็มครับจ่ายเงินรอบเดียวครั้งเดียวจบครับความเร็วนะครับผมเป็นสิบห้าเมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดทั้งขาดาวน์โหลดอัพโหลดแล้วแต่พื้นที่นั่นเองครับเปิด ห้าจี เร็วแรงแน่นอนครับ สี่จี ก็เร็วแรงแล้วแต่พื้นที่นั่นเองครับบางพื้นที่ สี่จี อาจจะ drop ขึ้นอยู่กับระยะใกล้ๆเสานั่นเองครับในส่วนของสองโปรนี้ครับผมโทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นจำนวนครั้งนานหนึ่งปีนอกเครือข่ายหกสิบนาทีต่อเดือนครับตัวนี้ย้ำนะครับผมโทรฟรีในเครือข่ายเนี่ยเราไม่ต้องเติมเงินเลยสามร้อยหกสิบห้าวันเต็มครับไม่ต้องจ่ายเงินอีกต่อไปครับโทรฟรีไม่อั้นจำนวนครั้งนานปีนอกเครือข่ายครับโทรฟรีหกสิบนาทีต่อเดือนได้ทุกเดือนนานสิบสองเดือนติดต่อกันใครหาอยู่อย่าลืมครับใส่มือถือแท็บเล็ต iPad iPhone ใครมีในส่วนของเบอร์หลักอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์นะครับพวกแอปธนาคารแอปในส่วนของแอปที่ผูกเบอร์ต่างๆครับเราใช้ร่วมกับซิมหลักเราได้ครับเป็นซิมหนึ่งซิมสองครับใส่สล็อตได้เลยนะเพื่อนๆหรือว่าเอาไปทำ eSIM ทำ eSIM ใน iPad iPhone ได้ครับไม่มีปัญหาใส่เราเตอร์ Pocket Wi-Fi ครับตัวเล็กพกพาได้นั่นเองครับในส่วนของซิมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนานปีแถมเปิดเป็น ห้าจี ได้ด้วยไม่มีล็อกครับอย่าลืมนะครับผมกดดูที่ตะกร้าสินค้ากันได้ครับสามารถเลือกเบอร์สวยได้ฝากกันด้วยสำหรับซิมเทพ TrueMove S แบบรายปีเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนานปีทั้ง สี่จี และ ห้าจี นั่นเองครับผม